นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียน ฐานตามรอยพระราชานะคะก่อนอื่นครูอยากจะทราบว่า ถามนักเรียนนักเรียนลองคิดดูสิคะว่าในรูปในบ้านของนักเรียนเนี่ย มีรูปที่ ทุกบ้านจะต้องมีรูปเนี่ย ครูอยากจะทราบว่าเป็นรูปของใคร
รูปของพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ของใครลูก
ในหลวงครับ
ของใครลูก
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ของใครลูก
พระเจ้าอยู่หัวค่ะ
นักเรียนสังเกตนะ จะมีรูปของพระองค์ท่านเนี่ยปรากฏอยู่ในทุกบ้านของคนไทย ทั่วประเทศเลยนะคะนักเรียนอยากจะถามต่อว่าแล้วทำไมล่ะคนไทยเนี่ยจึงต้องมีรูปของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยอยู่ในบ้านทุกของทุกคนเลยลูก เป็นเพราะอะไรลูก
เพราะเป็นพระมหากษัตริย์
เป็นเพราะอะไรลูก
เพราะเป็นแบบเป็นตัวอย่างในการทำความดีครับ
เป็นอะไร
เพราะว่าเป็น ในหลวงเป็นคนดีทรงช่วยเหลือประชาชนค่ะ
เป็นอะไรลูกสาว
เพราะ รักในหลวงค่ะ
เพราะคนไทยรักในหลวงใช่ วันนี้นะคะจากที่นักเรียนให้ความเห็นเกี่ยวกับภาพที่ทุกคนในคนไทยทุกคนที่มีอยู่ในบ้าน นะคะจะเห็นได้ว่ามันเป็น ในหลวงท่านทรงเป็นที่รักของคนไทยทุกคน พวกเราก็รักในหลวงไหมลูก
ค่ะ
รักเราก็รักในหลวงทุกคนก็รักในหลวงเพราะนั้นในเมื่อเรามีรูปเพื่อจะบอกว่าเป็นสิ่งเตือนใจเราให้รู้ว่าอ๋อเราต้องทำความดีเพื่อในหลวง เพราะว่าในหลวงเนี่ยทรงให้เราหลายอย่างหลายประการนะอย่างเช่นดูได้จากโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะนี้เราก็วันนี้เราจะให้นักเรียนก่อนไปให้นักเรียนดูวีดิทัศน์เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนักเรียนต้องดูด้วยความตั้งใจนะและเพื่อจะเข้าใจว่าเนี่ยพระราชกรณียกิจของในหลวงมีไว้ทำไมมีไว้เพื่ออะไร
เมื่อพร้อมนะครับ เราจะได้เริ่มดูกันเลยนะครับ
ม องเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง ในหลวงของแผ่นดิน บันดาลให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ อยากขอฝากกายและใจไม่จากไปไหน รู้แล้วว่าใครทำให้ทุกคนอยู่ร่มเย็นเช่นนี้ในหลวงของแผ่นดิน ได้อยู่บนพื้นดินของพระองค์คือคนโชคดี แผ่นดินนี้ มากล้นบุญคุณทวี ระลึกด้วยความภักดีแผ่นดินนี้คือชีวิตเรา ใน หลวงของแผ่นดิน ได้อยู่บนพื้นดินของพระองค์คือคนโชคดี แผ่นดินนี้ มากล้นบุญคุณทวี ระลึกด้วยความภักดีแผ่นดินนี้คือชีวิตเรา แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลื
นะครับเมื่อดูวิดีทัศน์จบแล้วนะครับเรามาดูซิว่าเรามีความรู้สึกอย่างไรบ้างดูรูปที่หนึ่งเลยนะครับรูปนี้เป็นรูปของใครครับ
ในหลวง
ในหลวง
ในหลวงท่านทรงไปทำอะไรรู้ไหมลูก
ช่วยเหลือ
จำได้
ช่วยเหลือ
ในรูปคืออะไรลูกไม้อะไรครับเสด็จอะไร
เสด็จ ให้ถุงยังชีพราษฎร
ถุงยังชีพคนนี้ก็เป็นไงลูก
ป่วย
ป่วย
ป่วยไหมครับพระองค์ทรงเสด็จไปในสิ่งที่มันอะไรครับ
ทุรกันดาร
ทุรกันดารโอเคนะครับต่อไป
ตอบดัง
นี่เลย รู้สึกไงดูภาพนี้แล้ว เป็นเราถ้าเป็นเราเราอยากไปนะครับ
ไม่อยาก
ไม่อยากค่ะ
แม้วิ่งลุยรถผ่าน้ำโอกาสพังไหมพังแต่ทำไมครับนี่ใครไป
ในหลวง
ในหลวง
ในหลวงนะครับ
ทำไมล่ะคะทำไมในหลวงถึงต้องไปลูก
เพราะในหลวงทรงห่วงใยราษฎร
โอ้
ในเมื่อน้ำท่วมใช่ไหมในหลวงห่วงประชาชนใช่ไหมลูก
ครับ
ว่าประชาชนของท่านเนี่ยจะเป็นอย่างไร ใช่ไหมลูกเพราะน้ำท่วมมากเลยนักเรียนดูจากภาพนะนักเรียนรู้สึกว่าเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยเรามาก
ครับ
เห็นไหมมีไปไหนครับเสด็จทรงไปอะไรครับ
ปฏิสันถานกับราษฎร
อยู่ตลอดนะครับพระองค์นั่งแบบชาวบ้านอะไรไหมลูก
ยังไงนั่ง
ครับ
ไม่พระองค์ทรงไม่อะไรไม่
ถือ
ไม่
ถือตัว
ตัว
ถือตัว
เห็นไหม
อ้าวนี่เลยครับทำไมครับอันนี้
เป็นไงลูกเห็นไหม เรียนเห็นภาพนี้เป็นไงเข้าป่าไหมลูกเนี่ยว่าเนี่ย
เข้าป่า
เข้าป่า
เห็นไหมในหลวงยังเสด็จเข้าไปในป่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีพระราชาที่ไหนบ้างที่ทรงทำแบบเนี้ยเดินเท้าเข้าไปในป่าลกด้วยนะเห็นไหมลูก
ครับ
ลกมากในหลวงยังไปเลยลูกไปเพื่อไปอะไรไปดูว่าประชาชน เป็นอยู่อย่างไร เห็นไหมลูก
อ้าวนี่เลยครับพระองค์ทรงอะไรครับนี่ ต้องมีลาดพระบาทปูไหมลูก
ไม่มี
นั่งธรรมดาเลยใช่ไหมครับนั่งเลยพิงรถยนต์
ไม่มี
เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่ามีอะไรบ้างนักเรียนตอบสิลูกมีอะไรบ้าง
โครงการแก้มลิงครับ
โครงการแก้มลิงนี่มีประโยชน์อย่างไรลูกช่วยกันตอบได้นะลูกนะ
เพื่อ ลดปัญหาน้ำท่วมค่ะแล้วก็เก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งค่ะ
แล้วมีพระราชกรณียกิจอะไรอีกลูก
โครงการฝนหลวงครับ
มีฝนหลวงมีไว้ทำอะไรลูก
ไว้เพื่อให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลครับ
ปัจจุบันนี้เป็นยังไงลูกสภาพอากาศประเทศเรา
แห้งแล้ง
แปรปรวน
แล้งและแห้งแล้งฝนก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาลในหลวงก็ทรงห่วงใยราษฎรใช่ไหมลูกก็ทรงทำฝนหลวงเพื่อให้ฝนตกลงมาให้ประชาชนได้ทำมาหากินได้มีอะไรอีกไหมลูกพระราชกรณียกิจ
เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นยังไงลูกเศรษฐกิจพอเพียงเป็นไงลูก เป็นไงเด็กช่วยกันตอบเลยลูกเศรษฐกิจพอเพียง
ให้ลูก ให้เราอยู่อะไรลูกให้เราทำอะไรเสร็จจอเพียงเนี่ย
ช่วยให้เราใช้อย่างพอประมาณ
โดยใช้หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมลูก
โปร เป็นแนวในทางปฏิบัตินะครับไป
มีอะไรบ้างลูกหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีอะไรบ้างลูก
จำได้ไหม
ตอบได้ไหมสามห่วง
พอประมาณรู้จักพึ่งตนเอง
มีอะไรห่วงที่หนึ่งห่วงของความพอประ
มา
มาณห่วงที่สองการมี
ภูมิกัน
เหตุผลก่อนอันนั้นแล้วก็ถึงจะไปห่วงที่สามคือเกิดภูมิคุ้ม
กัน
กัน และต้องมีองค์ประกอบอีกคือมีคุณธรรม นะ มีอะไรไหมลูกมีอะไรไหมที่พระราชกิจของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวมีอะไรไหมลูก
โครงการแกล้งดินค่ะลดปัญหาดินเปรี้ยวค่ะ
โครงการแกล้งดิน ในหลวงทำยังไงล่ะลูกแกล้งดินทำไมในหลวงต้องแกล้งดินด้วยลูก
เพราะว่าดินเปรี้ยวค่ะทำให้เพาะปลูกไม่ได้
พระองค์ก็ทรงไปแก้ปัญหาเนาะโดยเฉพาะที่ไหนรู้ไหม ประเทศอะไรที่ทุ่งกุลาร้องไห้ลูกพระองค์ทรงไปแก้ไขจากดินที่ไม่สามารถทำการเกษตรได้เลยกลายเป็นแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิที่สำคัญสุดในประเทศไทยนะครับอร่อยที่สุดด้วย
อร่อยที่สุดด้วย
ข้อคิดเลยครับ ที่ได้จากนี้ครับเมื่อกี้นี้ เห็นไหมครับในหลวง ทรงทำอะไรเพื่อเราครับพูดสิลูก
ตอบเลยลูก
ในหลวงทรงทำเพื่อประชาชนค่ะได้นำความคิดของท่านเนี่ยมาแก้ปัญหาที่ประชาชนได้พบค่ะ
เห็นไหมแล้วท่านทรง ลำบากไหมนะไปนะ
ลำบากค่ะ
ตามบรรดากษัตริย์ต้องทำอย่างนี้ไหมลูก
ไม่ต้องค่ะ
แต่พระองค์ต้องทำไหม
ต้อง
ต้องทำเพื่ออะไรครับ
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือราษฎรของเราใช่ไหมครับถูกต้องนะครับเห็นไหมไม่ว่าท่านจะไปในถิ่นที่ทุรกันดารเท่าไรเพียงใดพระองค์ท่านก็ยังจะเสด็จไป ไม่มีทางขึ้นเขา หรืออะไรอีกเลาะริมห้วยริมตลิ่งพระองค์ก็เสด็จไปนะครับ
ลุยน้ำพระองค์ท่านก็ไป
เพราะท่านอะไรครับทรงอะไร
ทรงห่วงใยประชาชน
ห่วงใยราษฎร
เพราะว่าในหลวงคิดว่า
ทรงใยราษฎรของพระองค์นะครับ
ราษฎรเป็นเหมือนกับอะไรลูกเป็นเหมือนลูกนะ
ลูก
เมื่อในหลวงเป็นพ่อเราเป็นลูกพ่อต้องย่อมห่วงลูกไหมลูก
ลูก
ย่อม
ยอม
นะครับเห็นไหมครับงั้นพ่อต้องดูแลทุกสุขของลูกๆทุกคนนะครับ นะครับนี่ก็บอกว่าจากพระราชกิจของพระองค์เนี่ยจะเห็นได้ว่าพระองค์เนี่ยทรงตรากตรำพระวรกายนะครับและทรงงานหนักเพื่อราษฎรของพระองค์ให้มีความอยู่ดีกินดี และอะไรครับมีอะไร ความสุขพระองค์ทรงเสด็จไปยังทุกที่ไม่ว่าจะกันดารหรือแห้งแล้งพระองค์ก็จะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับราษฎรของพระองค์อย่างทั่วถึงนะครับ คำถามในข้อสุดท้ายของเราเลยนะครับในวันนี้ เมื่อนักเรียนรู้แล้วเนี่ยนักเรียนเห็นข้อคิดที่ในหลวงทรงปฏิบัติต่อราษฎรแล้วนักเรียนคิดว่านักเรียนมีแนวทางจะปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อเป็นแนวทางในการตอบแทนอะไรครับพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อราษฎร ยกตัวอย่างสิลูก
ปลูกผักไว้กินในครัวเรือนตัวเอง
ได้ครับแล้วปลูกไว้มากๆทำไงได้อ่ะ
อ๋อถ้าปลูกไว้มากๆก็ขายครับ
ขายแล้วขายนำเงินไปไหน
นำเงินมาใช้ในครอบ ในครอบครัว
ในครอบครัวได้ครับมีอีกไหมใครจะตอบอีก
นำหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ค่ะ อย่างเช่นถ้าเราเป็นเด็กอยู่เราก็สามารถนำเงินค่าขนมที่เหลือเนี่ยค่ะ ไปหยอดกระปุกออมสินเพื่ออดออมไว้ใช้ในยามจำเป็นค่ะ
มีอะไรอีกไหมนอกจากอดออมแล้ว
ตอบได้
ทำอะไรได้ลูก
ตอบซ้ำได้นะลูกตอบได้อีกสามารถตอบเยอะเพราะว่าเรามีคิดว่าเรามีแนวทางจะปฏิบัติต่อพระองค์ท่านอย่างไรซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยเปรียบเหมือนพ่อแล้วเราเป็นลูกเนี่ยเราจะ ปฏิบัติอย่างไรกับพ่อของเรา
ต้องอะไรหนึ่งตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียนไหมทำความดีตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียนทำความดีมีอะไรอีกลูก
พูดไป
ซื่อสัตย์สุจริตครับ
ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย
มีวินัยในการดำเนินชีวิต
เหมือนเมื่อกี้หนูบอกอะไรนะต้องประหยัด เมื่อเราประหยัดแล้วต้องทำมีอะไรด้วย
ต้องมีความ
เราจะรู้ได้ไงว่าเราใช้มีความพอเพียงเราจะประหยัดต้องทำอะไรลูกเวลาอยู่บ้านหรือไม่ให้ตังค่าขนมโรงเรียนทำยังไง
เก็บ
เอาทำอะไรก่อนเราจะรู้ได้ไงว่าเราใช้อันนี้จำเป็นไหมอันนี้ไม่จำเป็นเพราะอะไรต้องทำอะไรด้วย
บัญชีรายรับรายจ่าย
บัญชีรับรายจ่ายนะครับเมื่อทำแล้วเราจะรู้ว่าอะไรครับอะไรจำเป็นหรือไม่
จำเป็น
จำเป็นเมื่อเราทำแล้วเอาไปสอนใครได้อีก
พ่อแม่
พ่อแม่ ถูกไหมเมื่อพ่อแม่ทำก็ทำให้เราประหยัดอะไรครับ
ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นของบ้านเราได้เลยเยอะแยะเลยเห็นไหมนี่คือสิ่งที่ในหลวงทรงพระราชทานหรือทรงคิดค้นให้กับคนไทยได้นำมาเป็นยึดถือในแนวปฏิบัติ แล้วจะชักชวนเพื่อนยังไงลูกถ้าเราเป็นเพื่อนในโรงเรียน
เราจะตอบแทนพระองค์ท่านเหมือนตอบแทนพ่อของเราเนี่ยอย่างไงลูกในการปฏิบัติ
ยังไงครับ
ทำยังไง
ชวนเพื่อนให้อดออมครับ
สอนเพื่อนเรื่องการประหยัดอดออมมีอะไรอีกรู้ไหมอะไรอีก
เออ
ตอบเลยลูกใครตอบก็ได้ลูก
เวลาว่างทำยังไงดีอะชวนเพื่อนทำอะไรเวลาว่าง
บำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมค่ะ
มาประโยชน์เพื่อสังคมมีจิตสาธารณะเนาะได้นะครับ มีอะไรอีกไหมนึกออกไหม
พระราชกรณียกิจมีเยอะนะลูกที่เราจะตอบแทนพระองค์ท่านเนี่ยเหมือนเราตอบแทนพ่อเนี่ย แต่ท่านเป็นพ่อของแผ่นดิน ท่านรักประชาชนห่วงใยประชาชน นะ แล้วเราจะทำอย่างไร
นี่เลยเห็นไหมครับ
นี่
เขาบอกว่าไงลูกให้เราเป็น
คน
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 ดี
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 รู้จักหน้าที่ของตนเองมีความพอเพียง รู้จักรักษาสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและก็สุดท้ายคืออะไรครับช่วยกันเป็นประโยชน์ในชุมชนอันนี้เป็นแค่
บำเพ็ญ
พื้นๆนะครับ ในฐานะนะครับที่เราเป็นเด็กนักเรียนในวันนี้นะครับจะโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตเราก็ต้องช่วยอะไรครับการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองของเราเมื่อประเทศของเราดีขึ้นทำไมลูกในหลวงก็ทรงอะไรครับอยู่อย่างอะไรครับสบายพระทัยมีความสุขเนาะก็ไม่ต้องมาอะไรครับห่วงใยลูกเท่าไหร่แล้วพระองค์ก็ได้ทรงอะไรครับพักผ่อนทุกวันนี้พระองค์ทรงอะไรครับมีพระ พลานามัยที่สูงแล้วนะครับ ต้องการพักผ่อนนะครับทุกวันนี้นะครับพระองค์ก็ยังทรงอะไรอีกไหมขนาดมีพระชนมายุมากก็ยังทรงอะไรครับช่วยเหลือราษฎรแม้กระทั่งน้ำท่วมพระองค์ก็แก้ไขปัญหาให้กับเรานะครับ สุดท้ายนะครับเราไปสรุปกันในวันนี้เลยครับที่เราเรียนกันเรื่องบทในหัวข้อเรื่องตามรอยพระราชา นักเรียนได้ความรู้สึกมีความรู้สึกไงครับ
ตื้นตันใจ
ตื้นตันใจซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนะครับดังนั้นนักเรียนต้องนำหัวข้อทั้งหมดที่ได้ในวันนี้นะครับนำกลับไปยึดถือแล้วก็นำไปอะไรครับปฏิบัติด้วยไม่ใช่แค่ยึดไม่ใช่แค่จำแต่ต้องลงมือทำเพื่ออะไรครับ
ปฏิบัติ
ตอบแทนพระคุณของพระองค์นะครับ วันนี้ก็ คงพอเพียงเท่านี้นะครับ หน้าบอกเลยครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบพระคุณ